ไม่แน่น
โอเค
หนูก็เลยสามารถไขออกมาออกออกมาได้ เดี๋ยว
จับให้
ช่วย แล้วก็
อันนี้ล่ะ
นี่ข้อเสื่อม วันที่สอง
ถ้าเอาน้ำฉีดออกไปแรงกดดันมันก็จะทำให้ พอเสียบลงไปอย่างนี้แรงกดดันมันจะทำให้ปึ๊บอย่างนี้ดึง ดึงเพื่อออกจากการหนีบ
อืม
แรงดันน้ำจะทำให้ปึ๊บอย่างนี้แล้วตอนเนี้ยมันก็จะปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็อันเนี้ยไอตัวหลอดเนี้ยมันก็จืดดึงออกมาแล้วเนี้ยมันก็จะเคลื่อนที่
มันใส่ยากนะเนี่ย
หลักการ หลักการง่าย มันเป็นไม้นะพ่ออันนี้มันเป็นไม้แบบบางๆ
ครับ
เนี่ยต้องเสียบอันนี้ไว้ด้วย
อืม
เพื่อช่วย ให้มันกลับไปเหมือนเดิม โอเค ยากนะเนี่ยประกอบ อ๋อถูก ว่าผิด ว่าผิดสเวลนี่ไอ้
ต้องใช้ตัวช่วยละ ต้องใช้ตัวช่วย ไหน
หึ ถูกหรือเปล่าอ๋อ
ตัวช่วย เจอแล้ว
เห็นไหม
นี่ไง
ถูกครับถูกถูก อะไร ที่คีบ
เออ
ทำไมมันไม่ต้องใช้ที่คีบอ่ะ
ก็ของวีมันไม่ต้องขันนะ ของวีก็แค่ดันลงไป
ดันจะเจ็บมือแทบตายเลย
อืม
เออไม่ช่วย แล้วก็
ลองซ้อมดูก่อนไหมว่ามัน ได้หรือเปล่าเออไหน
เนี่ยได้ โอเคได้ได้การดันลมทำให้
อ๋อ อ่าโอเคโอเค
ถูกถูก
แต่ทำไมมันมันเลื่อนเลื่อนเลื่อนไม่หมายถึงมันลื่นลื่นหรือเพราะว่ามันยังไม่ได้ใส่น้ำ
หนัง
มันก็เลยลื่นลื่น
มาช่วยจับให้
เนี่ยมันก็จะดูดน้ำของอันนี้เห็นไหมถ้าเนี้ยมันมันเต็มถ้าเนี้ยมันทำเหมือนน้ำเต็มใช่ไหม พอกดลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนน้ำเต็มแล้วก็ดูดน้ำมาดูดน้ำกลับดูดน้ำมาดูดน้ำกลับ
อืมเอาประกอบให้เสร็จก่อนสิ
อธิบายอธิบายเฉยๆ
อ๋อ
พ่อเอาลงหน่อยครับ
พ่อจับไว้ให้
เออ เจอละ
เจ็บนิ้วนิดนึงนะ
ไม่นิดอะเยอะเลยแหละ
คือ วางไว้แบบนี้ เอ้ย ไม่ตรง
โอ้ได้ล้อข้างแรกได้สักที
พี่ยาเพิ่งได้ล้อครั้งแรก
ก็จะได้ล้อลูกแรก ยากสุดๆต้องไขน็อต ต้องทำทั้งสองด้าน
อืม
โอเค ต่อไปก็เอาตรงนี้ ออกมานิดนึง
ก็จับ อ่ะไป
ทำด้วยกันค่ะ ประเด็นคือน็อตนี่มันจะว่า
เมื่อไหร่หัวแรงจะใช้ได้นะพ่อ
ต้องข้ามขั้นตอนเพื่อที่จะทำให้มันเร็วขึ้นนะ จริงเราไม่ต้องใส่น้ำก็ได้นะ
เฮ้ย เอ้า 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 น็อตหล่นไปไหนแล้วอ่ะ
บอกแล้ว
หล่นไปไหนแล้ว เอ้า ตาย หล่นไปไหนแล้วอ่ะ
เข้า
พ่ออยู่ใต้เก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเล็บฉีกเดี๋ยวเล็บฉีก
พ่ออยู่ใต้เก้าอี้พ่อ
ครับ
เจ็บ
น็อตหล่นไปไหนแล้ว
น็อตหล่นไปเร็ว อันนี้มันทำข้ามขั้นตอนเลยถูก
ไม่มี
อันเนี้ย
เอ้า
ขั้นตอนที่แปดมันไม่ได้ดู
ค่อยๆหา
เดี๋ยวขั้นตอนที่แปดมันไม่ได้ เขาให้มาเกิน
อืม
เขาให้มาสำรองไม่ได้ให้เกิน
โอเค ได้มาแล้ว แวบ แวบ
เดี๋ยวนะทำไมมันไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่เป็นไร
อืม
ถูกแล้ว
ใส่น้ำสิ
ไม่ต้องใส่หรอก
มันมันมัน
ย่า
พี่
<laughs>
พี่บอกนะอันนี้พี่พี่พี่ก็แค่แนะนำนะ พี่ พี่บอกเลยหน่อยนะ พี่ก็แค่แนะนำนะถ้าใส่น้ำแรงดันกดมันจะเยอะกว่านี้อีก
อี อี